ค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูชื่อนางสาวศิณิชาอ่อนสมบูรณ์นะคะ ปัจจุบันนะคะเป็นคุณครูผู้ช่วยอยู่ที่โรงเรียนวัดกระจับพินิจนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยสายชั้นป .สี่ นะคะ ในเรื่องของคำเป็น คำตาย เป็นอย่างนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีวิธีการแยกได้อย่างไรค่ะ อ่า ก่อนที่จะไปดูกันว่ามีวิธีการแยกได้อย่างไร เราก็จะต้องเรียนรู้ในความรู้เบื้องต้นที่ควรมีก่อนเรียนนะคะ นั่นก็คือหนึ่งเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดแปดมาตราหรือเรียกอย่างนึงว่าแปดแม่นะคะ มีแม่ไหนกันบ้าง เด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ อ่ามาดูที่แม่แรกกันนะคะหนึ่งแม่กล แม่กลก็คือมีตัวนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ สองแม่กลม แม่กลมก็คือแม่ที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด สามแม่เกย แม่เกยก็คือแม่ที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะสี่แม่เกลแม่เกลก็คือแม่ที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด ห้าแม่กง แม่กงก็คือแม่ที่มีงองูเป็นตัวสะกดหกแม่กก แม่กกก็คือแม่ที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด เจ็ดแม่กบ แม่กบอบอบก็คือแม่ที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด และสุดท้ายคือแม่กดที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดอ่าเด็กๆอาจจะแปลกใจเพราะว่าบางโรงเรียนเนี่ยเขาอาจจะสอนว่ามาตราตัวสะกดเนี่ยมีทั้งหมดเก้ามาตรานะคะคุณครูทำไมคุณครูสอนว่ามีแปดมาตรา ที่ครูสอนว่ามีแปดมาตรา มาตราที่เก้าคือมาตราแม่กอกา ซึ่งเป็นมาตราของแม่ที่เป็นสระนะคะ ที่ไม่ใช่ตัวสะกดที่เป็นพยัญชนะแบบนี้นะคะแต่ความรู้เบื้องต้นในการเรียนคำเป็นคำตายจะต้องเรียนทั้งหมดแปดมาตราด้วยกันนะคะ ความรู้ในข้อที่สองก็คือเรื่องของสระทั้งเสียงสั้นและเสียงยาวนะคะ ว่าสระเสียงสั้นเป็นอย่างไร สระเสียงยาวเป็นอย่างไร มาดูกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดู สระเสียงสั้น เช่น สระอะ อะ ออกเสียงสั้นๆเลย อะ อ่า เป็นสระเสียงสั้นนะคะมาดูซิสระเสียงยาวเป็นอย่างไร สระเสียงยาวเช่นสระอา ยาวไหมคะ คือสระเสียงยาวก็คือสามารถออกเสียงได้ยาวเลยนะคะ นี่คือความรู้เบื้องต้นในการเรียนคำเป็นคำตาย ต่อไปเรามาดูหลักการสังเกตคำเป็นแล้วก็การสังเกตคำตายกันนะคะอ่า มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ มาตราตัวสะกดเนี่ยของคำเป็นเนี่ยจะมีด้วยกันห้ามาตรานะคะ มาตราแรกก็คือแม่กล ก็คือมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ แม่กลม แม่เกย แม่เกล แม่กงนะคะ มาดูหลักการจำ หลักการจำก็คือนมยวงนะคะ นมยวง นมยวงนี่ให้จำเอาไว้ อ่า ถ้ามีนม อ่า นะ ก็จะเป็นคำเป็นนะคะ นมยวงมาจากมาตราไหนกันบ้าง มาดู นมยวงมีนอหนูนะคะ นอหนูมาจากมาตราแม่กล มอม้า มาจากมาตราแม่กลม ยอยักษ์มาจากมาตราแม่เกย วอแหวนมาจากมาตราแม่เกล และงองูมาจากมาตราแม่กง อ่า จำไว้นะคะ หลักการจำคือนมยวงนะคะ ต่อไปเรามาดูหลักการสังเกตคำตายนะคะ การสังเกตคำตายมาตราตัวสะกดจะมีด้วยกันทั้งหมดสามมาตรานะคะ มาดูมาตราแรกคือมาตราแม่กกค่ะ มาตราที่สองคือมาตราแม่กบ มาตราที่สามคือมาตราแม่กดค่ะ หลักการจำนะคะก็คือกบฏ อ่า กบฏที่คุณครูเขียนอยู่นี้คือกอไก่บอใบไม้และดอเด็กนะคะ กอไก่บอใบไม้และดอเด็กกบฏคำนี้ไม่ใช่เป็นคำที่ถูกต้องนะคะ โดยปกติแล้วกบฏจริงๆเนี่ยที่เขาเป็นคนคิดคดทรยศต่อชาตินะคะ จะต้องเขียนด้วยคำที่คุณครูวงเล็บไว้ด้านหลังนะคะ เป็นกบฏคิดคดทรยศต่อชาติมันก็จะต้องถูกประหารชีวิต เลยกลายเป็นคำตายนะคะ แม่กบฏเนี่ยกอไก่เนี่ยมาจากแม่กกนะคะ บอใบไม้มาจากแม่กบ ดอเด็กมาจากแม่กดค่ะ ก็เลยมีหลักการจำว่ากบฏนะคะ เพราะฉะนั้นในกฎข้อแรกเนี่ยก็จะมีวิธีการจำโดยเราจะต้องดูจากมาตราตัวสะกดก่อนนะคะ หลักการจำคำเป็นนมยวง หลักการจำคำตายคือกบฏ เป็นกบฏมันจะต้องถูกประหารชีวิตให้ตายนะคะ เอาเรามาลองทดสอบกันดูนะคะ ว่านักเรียนเข้าใจในหลักการข้อแรกมากแค่ไหน อ่า มาดูทดสอบกันค่ะ คำว่าน้อง น้อง เอ๊ะ เป็นคำเป็นหรือคำตายกันนะ เราดูที่ตัวสะกดก่อนนะคะ ตัวสะกดของมันคือตัวอะไรเอ่ย มันคืององูค่ะ แล้วงองูอยู่มาตราไหน งองูอยู่หลักการจำนม ยวงอ่ามันอยู่ในหลักการจำนมยวงเห็นไหมคะงองูตัวสุดท้ายเป็นมาตราแม่กงเพราะฉะนั้นคำว่าน้องจึงเป็นคำเป็นนะคะ ต่อไปคำว่าจับ จับเออยู่ในมาตราแม่ไหนกันน่าเป็นคำเป็นหรือคำตายจับเราดูที่ตัว บอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะซึ่งมันอยู่ในหลักการจำของ กบฏนะคะบอใบไม้เป็นตัวสะกดอยู่แม่กบนะคะแม่กบเป็นคำตายค่ะต่อไปไปดูซิปลา เอ๊ปลาเนี่ยมันอยู่ในคำเป็นหรือคำตายกันนะ ปลามีตัวสะกดไหมเอ่ย นักเรียนเห็นตัวสะกดด้านหลังไหม ไม่มีนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้คือสระอานะคะถ้าเป็นสระอามันไม่มีตัวสะกดนะคะครูจะต้องทำยังไงเราไปดูกันที่กฎข้อที่สองหรือว่าหลักการจำข้อที่สองนะคะอ่าให้ไปดูที่สระนะคะอ่ามาดูหลักการจำข้อที่สองหลักการจำข้อที่สองคือถ้าเป็นคำเป็นสระจะเสียงยาวมากๆเลยหรือว่าให้จำไว้อย่างนึงว่ามีชีวิตยืนยาวนั่นก็คือจะเป็นคำเป็นนะคะ อ้าวคำเป็นสระเสียงยาวต่อไปคำตายล่ะคะครูสระเสียงอะไรก็ต้องเสียงสั้นให้จำเอาไว้ว่าอายุสั้นหรือว่าคิดสั้นเนี่ยก็คือคนที่มักจะเสียชีวิตไวหรือว่าตายไวนั่นเองนะคะสระเสียงสั้นก็จะเป็นคำตายสระเสียงยาวก็จะเป็นคำเป็นนะคะเรามาดูตัวอย่างสระกันดีกว่าเพราะว่าสระเนี่ยมีเยอะแยะเลยเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นเสียงยาวหรือว่าเสียงสั้นเอามาดูอันแรกนะคะ เช่น สระอีอีเสียงยาวอ้าวแล้วเสียงสั้นมันคือสระอะไรล่ะคะครูก็คือสระอิ อิเป็นเสียง สั้น ต่อไปนะคะ สระอืออือเป็นเสียงยาวอ้าวแล้วเสียงสั้นล่ะคะก็คือสระอือ อ่าต่อไปสระ อูอูเสียงยาวและเสียงสั้นก็ต้องเป็นสระ อูคุณครูยกตัวอย่างมาแค่นี้นะคะความจริงแล้วเนี่ยมีอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นสระอ เป็นเสียงยาวอเป็นเสียงสั้น โอเป็นเสียงสั้นโอเป็นเสียงยาวแบบนี้เป็นต้นนะคะอ้าวเรามาลองทดสอบกันดูว่าเราเข้าใจในหลักการข้อที่สองมากแค่ไหนนะคะ ไปดูคำแรกกันเมื่อกี้ครูติดค้างเอาไว้ที่หน้าที่แล้วคือคำว่าปลาปลาไม่มีตัวสะกด แล้วใช้สระเสียงอะไรคะ อ่าใช้สระคือสระ อานะคะสระอาอยู่ในเสียง ยาวก็จัดเป็นคำเป็นนั่นเองค่ะไปดูคำต่อไปนะคะ เสือ เสือสระ ใช้สระอะไรคะ สระเอือเอือเป็นสระเสียง ยาวหรือสั้นคะ อ่าเสียงยาวนะคะก็เป็นคำเป็นนั่นเองอ่าไปดูข้อต่อไป เงาะอ่ารู้จักเงาะไหมคะผลไม้นะคะที่เป็นลูกสีแดงๆมีขนนะคะมีขนอยู่รอบๆอ้าวเงาะ สระ ออ่าสระอคือเสียง สั้นเพราะฉะนั้นต้องเป็นคำตายอ่ามันชีวิตสั้นนะคะก็ต้องเป็นคำตายเอ๊ะครูสระอเป็นเสียงสั้นสระเสียงยาวคู่กับสระอเนี่ยคือสระอะไรคะครูก็คือสระอ นะคะ อกับอแบบนี้เหมือนตอนที่สมัยเราเรียนตอนเด็กๆนะคะที่คุณครูจะให้ท่องอะอา อีอีอืออืออูอูแบบนี้นะคะ อ่าไปดูข้อต่อไปนะคะคำว่าเหา เหาเอเหาเป็นสระเอาเอจะเสียงสั้นหรือเสียงยาวนะไม่แน่ใจนะคะเราจึงมีกฎข้อที่สามนะคะเหาใช้กับสระเอานะคะตรงกับหลักการในข้อที่สามไปดูกันเลยค่ะ ในหลักการข้อที่สามนะคะคำเป็นเนี่ยจะผสมด้วยสระอัมไอไอเอานะคะก็จะจัดอยู่ในคำเป็นนะคะส่วนคำตายก็คือจะตรงกันข้ามก็คือไม่ผสม ด้วยอัมไอไอเอานั่นเองนะคะ เอาเรามาดูว่าทำไมอัมไอไอเอาซึ่งน่าจะเป็นสระเสียงสั้นแท้ๆทำไมจัดมาอยู่ในคำเป็นเหตุผลมันมีนะคะมาดูเหตุผลแรกนะคะสระอัมออกเสียงเหมือนมีมอม้าสะกดอัม อัม เหมือนมีมอม้าสะกดนะคะ ไอ ไอไม้มาลายนะคะไอเหมือนมียอยักษ์สะกดค่ะไอไม้ม้วนก็เช่นเดียวกันนะคะเหมือนมียอยักษ์สะกด เอาล่ะคะเหมือนมีเสียงอะไรสะกดอ่าวอแหวนสะกดนั่นเองนะคะซึ่งมันตรงกับในกฎข้อที่หนึ่งนะคะคือหลักการจำแม่นมยวงนั่นเองเห็นไหมนมนอโอมอนมมีมอม้ายวงมียอยักษ์แล้วก็มีวอแหวนด้วยซึ่งตรงกับหลักการข้อแรกเพราะฉะนั้นอัมไอไอเอาจึงจัดเป็นคำเป็นนะคะส่วนคำตายก็จะไม่มีผสมอัมไอไอเอานะคะอ้าวเรามาดูซิเมื่อกี้ติดค้างเอาไว้คือคำว่า เหาดังนั้นคำว่าเหา จึงเป็นคำ เก่งมากเลยค่ะ ก็คือคำเป็นนั่นเองนะคะ เพราะว่าใช้สระเอาค่ะ ต่อไปมาเป็นการทดสอบกันดูนะคะ ว่านักเรียนจะสามารถจำแนกคำเป็นคำตายได้มากน้อยแค่ไหน คุณครูมีแบบทดสอบสั้นๆด้วยกัน หก ข้อนะคะ มาดูกันเลย ข้อที่หนึ่ง เป็นรูปภาพของอะไรเอ่ย อ่า เป็นรูปภาพของเด็กนะคะ เป็นรูปภาพของเด็กตรงกับคำเป็นหรือคำตายคะเด็ก อ่า เด็กก็คือตัวกอไก่สะกด กอไก่อยู่ในแม่ไหนคะ แม่กก แม่กกอยู่ในหลักการจำนมยวงหรือว่ากบฏคะ อ่า อยู่ในกบฏนะคะ มีกอไก่สะกดนะคะ มีตัวสะกดตรงกับแม่กกเป็นคำตายค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า รูปช้างนะคะ ช้าง เอ มีตัวอะไรสะกดนะ งองูเป็นตัวสะกด งองูอยู่ในมาตราแม่กงนะคะ ซึ่งเป็นหลักการจำนมยวงนั่นเอง ก็เลยจัดเป็นคำเป็นนะคะ ข้อต่อไปมาดูกันเลยดีกว่า อ่า ทดสอบกันต่อเลย เอ๊ นี่อะไรนะ ภาพก็คือโต๊ะนั่นเอง โต๊ะ มีตัวสะกดหรือเปล่าคะ ไม่มี เรามาดูกฎข้อที่สองกัน ข้อที่สองคือสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว โต๊ะสระโอ โอเป็นเสียงสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคิดสั้นก็จะต้องตายนะคะ ก็เลยกลายเป็นคำตายนั่นเอง เอามาดูตัวนี้น่ารักมากเลย ก็คือตัวหมูนั่นเองนะคะ หมู มีตัวสะกดไหมคะ ไม่มีตัวสะกด แต่มีสระอู สระอูเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ เสียงยาว สระอูเสียงยาวมีชีวิตยืนยาวก็จะเป็นคำ คำเป็นค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกัน สองข้อสุดท้ายแล้วนะคะ อ่า จากรูปภาพเป็นภาพของไก่ค่ะ ไก่เป็นสระไอไม้มาลายนะคะ เป็นสระไอไม้มาลาย ออกเสียงเหมือนตัวยอยักษ์สะกดจัดเป็นคำเป็นอยู่ในกฎข้อที่สามนะคะ ที่มีอัมไอไอเอาเป็นตัวสะกดนั่นก็คือคำเป็นนั่นเองนะคะ ของคุณครูเองนะคะ คุณครูแนะนำตัวไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ คุณครูชื่อเล่นว่าคุณครูแต้วนะคะ คุณครูแต้วมีตัวสะกดไหมคะ มีตัวสะกดเป็นวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ อยู่ในคำเป็นหรือคำตายคะ ใช่แล้วค่ะ คุณครูแต้ว มีวอแหวนเป็นตัวสะกดตรงกับแม่เกิลนะคะ หรือว่าในหลักการนมยวงนั่นเองจัดเป็นคำเป็นค่ะ อ้าว สุดท้ายแล้วเด็กๆล่ะคะ มีชื่อเป็นคำเป็นหรือคำตาย ก็ลองจำแนกดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปเพียงแต่เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย